ในแง่ของการช่วยเหลือสังคมทำได้หลายรูปแบบนะคะสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการคิดดีพูดดีและทำดีซึ่งการทำดีอาจจะเป็นจิตอาสาก็ได้หรือว่าจะบริจาคเงินหรือสิ่งของก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนั่นคือในแง่ของการทำความดีส่วนบุคคลค่ะแต่ธุรกิจก็สามารถทำความดีได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างธุรกิจเพื่อสังคมหรือว่า Social Enterprise ที่ถือว่าได้รับความนิยมมากขึ้นในยุคปัจจุบันวันนี้เรามีตัวอย่างของธุรกิจเพื่อสังคมที่ชื่อว่าร้านปันกันนะคะซึ่งเราสามารถมีส่วนร่วมจากการทำความดีด้วยการแบ่งปันสิ่งที่เราไม่ได้ใช้รวมถึงไปจำหน่ายไปซื้อของนะคะที่เราต้องการมาเพื่อเอามาใช้แล้วก็เป็นการแบ่งให้กับคนที่ด้อยโอกาสกว่าอีกด้วยเราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกันนะคะกับคุณปิยพงษ์คำมีสว่างผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีของใช้ที่มีคุณภาพดี แต่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ผมเองก็เช่นกันครับ ผมมีกางเกงตัวนี้ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานแต่มีคุณภาพดี วันนี้ผมจึงนำมาบริจาคให้กับร้านปันกัน เพื่อนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆต่อไปครับ ร้านปันกันก่อตั้งขึ้นโดยมูลนิธิยุวพัฒน์เกิดจากแนวคิดในการสร้างสังคมของการแบ่งปัน ผ่านการระดมทุน ที่ใช้วิธีการชักชวนให้ทุกคนในสังคมมามีส่วนร่วม ด้วยการมอบสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วแต่สภาพดี มาให้ทางร้านที่ทำหน้าที่เหมือนตัวกลาง ในการนำไปจัดจำหน่ายให้กับบุคคลทั่วไปทำให้ของทุกชิ้นที่อยู่ในร้านปันกัน จึงเป็นของที่มีเพียงชิ้นเดียว และกลายเป็นเอกลักษณ์ของร้าน ที่ทำให้โดดเด่นไม่เหมือนใคร อีกทั้งเป็นการส่งเสริมแนวคิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้สินค้าอย่างคุ้มค่านำสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วกลับมารีไซเคิลหรือ reuse ใหม่
ต้องบอกว่าคนที่เข้ามาในร้านเนี่ยจะเข้ามาพบความแปลกใหม่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าของที่อยู่ในร้านเราจะไม่ซ้ำกันเลย เพราะมาจากคนที่ปันมาให้เรา เพราะฉะนั้นมาวันนี้ตอนเช้ากับมาวันนี้ตอนบ่ายของก็ไม่เหมือนกันละ ถ้าอยากได้ต้องเอาไปเลย ไม่สามารถที่จะบอกเอ๊ะเดี๋ยวกลับมา เพราะว่ามันจะเป็นของที่มีชิ้นเดียวอย่างเดียวอยู่ในร้าน ก็จะเป็นจุดหนึ่งอย่างของเรา และอีกอย่างก็คือคนที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะ ก็เห็นว่ามันเป็นช่องทางที่ดี ที่สามารถที่จะเอามาทำบุญแล้วก็รู้ว่าเงินก้อนเดียวไปที่ไหน กลับบ้านไปไปเปิดตู้เสื้อผ้าไปเปิดโต๊ะหนังสือที่บ้านดูของที่อยู่ข้างๆรอบๆตัว หยิบออกมา วิถามน้องตลอดเวลาว่ารู้ไหมว่าเอาของพวกนี้มาบวกกันให้ได้เงิน 7,000 บาทเนี่ยคิดว่ามันยากไหมเขาบอกไม่ยากคุณก็บอกว่า 7,000 บาทคือชีวิตเด็กหนึ่งชีวิต ที่เขาใช้เรียนหนังสือ 7,000 บาท 6 ปี 42,000 ค่ะมันมีค่าน้อยกว่าโทรศัพท์กับของที่เราใช้กันอยู่ทุกวันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่อยากให้ทุกคนมองรอบๆตัว แล้วก็เข้าใจว่า ทุกอย่างที่เรามีเราเอาอาจจะต้องใช้คำว่าพอเพียงกับตรงสิ่งที่เรามีของที่เรามีมากเกินไปที่จะแบ่งปันให้คนอื่นได้ นั่นแปลว่าชีวิตนั่นแปลว่าอนาคตการศึกษาของเด็กหนึ่งคน
ช่องทางการรับปันของร้านปันกันนั้นไม่ยากเลยครับ เพียงแค่นำสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้ มามอบให้กับร้านสาขาที่อยู่ใกล้บ้าน จากนั้นพนักงานก็จะออกใบรับปัน ซึ่งระบุรายละเอียดพร้อมหมายเลขประจำสินค้า ที่เราสามารถติดตามสิ่งของที่เราบริจาคได้ว่านำไปจำหน่ายที่สาขาไหน มีผู้มาซื้อไปแล้วหรือยังผ่านทางเว็บไซต์ของปันกัน หลังจากนั้นทางร้านก็จะนำสิ่งของเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการคัดแยกที่คลังสินค้ากำหนดราคาสินค้าและทำความสะอาด ซึ่งสินค้าที่นำมาจำหน่าย จะมีการกำหนดราคาให้ต่ำกว่าราคาที่ขายอยู่ตามท้องตลาด แล้วจึงค่อยนำของที่ได้มา ไปวางขายตามร้านปันกันที่มีอยู่ 8 สาขาทั่วกรุงเทพ และเนื่องจากมีผู้ใหญ่ใจดีรับภาระค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ ตลอดจนค่าเช่าร้านในสาขาต่างๆทำให้เมื่อสิ่งของที่ได้รับบริจาคมาขายได้ ก็จะนำเงินทั้งหมดไปเป็นทุนการศึกษา มอบให้กับน้องๆผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์โดยไม่หักค่าใช้จ่าย นับตั้งแต่ก่อตั้งร้านปันกันมา 16 ปี มูลนิธิยุวพัฒน์ได้มอบทุนให้กับเด็กๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จนจบการศึกษาไปแล้วกว่า 4,000 คน และกำลังอยู่ในระหว่างการรับทุนอีกกว่า 4,000 คน หลังจากที่เราร่วมปันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเลือกซื้อสินค้าในร้านปันกันได้ ซึ่งราคาย่อมเยามากครับ และทุกบาททุกสตางค์ที่เราซื้อนั้นจะกลายเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆต่อไปครับ